วันนี้ไบร์ทจะพามารู้จักไม้ที่เราใช้ในการจัดสวน English Garden กันนะครับ มีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ วันนี้ขอนำเสนอต้นกระดุมเงินนะครับ ต้นกระดุมเงินเนี่ยจะเป็นต้นที่เป็นต้นประธานที่เราใช้ในการจัดบ้านลูกค้าในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นใบเงินเงินแล้วก็ปรับตัวได้ดีกับอากาศร้อนในประเทศไทยนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Rosemary Rosemary เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะไม้เขียวๆเป็นกลิ่นสมุนไพรนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Rosemary ก็คือสามารถใช้ปรุงอาหารได้นั่นเอง ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นตัว Lavender นะครับสองตัวนี้ไบร์ทจะค่อนข้างที่จะใช้บ่อยมากๆเลย เนื่องจากว่าเวลาที่เอาไปจัดคู่กับกุหลาบแล้วเนี่ยครับมันจะทำให้ดูเด่นขึ้นมาเลยนะ ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตัวเบญจมาศเงินนะครับเบญจมาศเงินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไม้คุมดินนะตัวนี้ก็เวลาเอามาจัดรวมกับกุหลาบแล้วเนี่ยมันจะทำให้ดูเข้าธีมได้ดีเลย ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะขอแนะนำเป็นตัว Blue Salvia นะครับ Blue Salvia เนี่ยลักษณะก็จะเป็นไม้พุ่มเตี้ยถึงไม้พุ่มกลางนะฮะลักษณะดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆสีฟ้าๆอันเนี้ยเวลาที่เอามาปลูกกับกุหลาบแล้วเนี่ยครับจะทำให้มันดูเข้ากันมากๆเลย โทนสีนะครับที่เราใช้ในการจัดกุหลาบเนี่ยก็จะขอแนะนำโทนสีม่วง สีขาว สีฟ้า อันเนี้ยเวลาที่เราจัดเข้ากับธีมกุหลาบแล้วเนี่ยมันจะทำให้สวน English Garden ของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นมาทันทีเลย